กราบสบายดีและสวัสดีเด้อเนาะพ่อพี่น้องปองปายเบิดทุกท่านเนาะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องเงินทองสาวลาวอีกแล้วเนาะพ่อพี่น้อง มื้อนี้ก็บรรยากาศยามแลงๆ พ่อพี่น้องเอ้ยนะ ก็ <coughs> ประมาณสิ 6 โมงแล้วพี่น้อง ใกล้สิทางโป่งเนาะ ใกล้สิค่ำแล้วพี่น้อง ใกล้สิมืดแล้วเนาะ มื้อนี้สาวเงินมาเฮือนพี่น้องเอ้ย มาเฮือนกับสาวเงินสิพาพ่อแม่พี่น้องทุกคนไปเบิ่งงานบุญเนาะพ่อแม่พี่น้อง งานบุญแจกเนาะ งานบุญแจกข้าวให้คนตายแหละพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นหากะตายหว่างหนึ่งนี่เนาะ เพิ่นก็แจกข้าวเนาะพี่น้องเอ้ย ก็เพิ่นเตรียมงานก็มีสามมื้อพ่อแม่พี่น้อง มื้อหนึ่งเพิ่นก็ซุมแก้วซุมเขยหยังซี้แหละ แล้วก็มื้อที่สองมาเพิ่นก็ห่อข้าวต้มเนาะ แล้วกางเต็นท์ กางเต็นท์นี่ว่ากางเต็นท์หาโต๊ะหาตั่งหาแนวอยู่แนวกินเนาะพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็เตรียมพร้อมเนาะ แล้วก็ตื่นมาก็แม่นมื้อบุญ มื้อหางกองบุญเนาะ มื้อนี้ก็คือมื้อหางกองบุญพ่อแม่พี่น้อง มื้อสุดท้ายเด้ มื้ออื่นเป็นมื้อตักบาตรเนาะ ตักบาตรสังฆทานอ่านต้นแล้ว มื้ออื่นพี่น้อง มื้อนี้เป็นมื้อบุญเนาะ มื้อกลาง มื้อหางกองบุญพี่น้องเอ้ย มื้อหางกองบุญเนาะ มื้อนี้เนาะ ตอนนี้เพิ่นก็เฮ็ดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว มื้อเช้านี่สาวเงินบ่ได้ไปเนาะ มื้อวานนี่สาวเงินไปห่อข้าวต้มอยู่พี่น้องเอ้ย และมื้อนี้ก็เป็นมื้อบุญพ่อพี่น้องเอ้ย มื้อบุญเนาะ ตอนนี้เพิ่นก็เฮ็ดแล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะ ตอนเช้าเพิ่นก็ย่อมนต์มาโมหั้นแหละพี่น้อง มาโมคือมนต์ผู้ชายเนาะ ตอนเช้า ตอนเที่ยงก็มีแต่มนต์ผู้หญิงพี่น้องเอ้ย แล้วก็เพิ่นกินข้าวเที่ยงเนาะ คือตอนนี้มันค่ำแล้วก็ผู้หญิงเฮาอยากไปโมก็ได้เนาะ ตอนนี้สาวเงินก็ มื้อเช้านี้พ่อมาโมเลยเนาะ ฝ่ายผู้ชาย แต่ตอนแลงมื้อนี้สาวเงินสิไปโมเนาะ สาวเงินมาทันอาบน้ำพี่น้องเอ้ย สาวเงินก็สิมาอาบน้ำอาบในเพิ่นแหละจังสิไปเนาะ ไปโมหั้นนะพี่น้อง แต่ว่าสาวเงินสิพาพ่อแม่พี่น้องทุกคนนี่ไปเบิ่งก่อนเนาะ ไปเบิ่งแล้วมา แต่สาวเงินสิอาบน้ำแล้วจังค่อยไปโมใหม่นะพี่น้อง เพราะว่าถ้าว่าสาวเงินอาบน้ำสิไปโมเลย ถ่ายคลิปให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนได้เบิ่งเลยนะ มันสิค่ำเนาะพี่น้อง แต่สาวเงินสิไปโมเนาะพี่น้องเนาะ จังได๋สิไปโมแหละ แต่ว่าตอนนี้สิพาพ่อแม่พี่น้องทุกคนได้ไปเบิ่งในงานบุญเนาะ ว่าเป็นจังใดเด้อพี่น้อง ตอนนี้เพิ่นคือเฮ็ดมีหยังแล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะ ถ้าแต่มามื้อแลงนี่มีการครบงานตลอดซอดแจ้งมื้ออื่นเช้าพี่น้องเอ้ย ใส่บาตรเนาะจึงแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มีการครบงาน บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิเอาตู้มางานหรือบ่เนาะ แต่ว่าทุกงานนี่ก็ต้องมีตู้งานจนซอดแจ้งพุ้นแหละพี่น้องเอ้ย มีคนค้าคนขายเนาะ ดิ้นกุ้งไก่ มีคนค้าคนขายหลายสิ่งหลายอย่างหั้นแหละ ขายหมูหมากแตง ขายลูกซอกลูกชิ้นเนาะ ก็มีหลายสิ่งหลายอย่างพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็คนก็ยังสิบ่หลายเนาะ มีก็ส่วนน้อยพี่น้อง แต่ว่าสิพาพี่น้องทุกคนไปเบิ่ง เพราะว่ากลางคืนน่ะหลายพี่น้อง ช่วง 7-8 โมงแลงนี่หลายขนาดเนาะ คนมาเบิ่งมาดิ้นมาเที่ยวมาเบิ่งมาชมเนาะ แล้วก็มาดิ้นมาคบมางานซ่อยกันเนาะพ่อแม่พี่น้อง มีหมู่มีคู่เนาะ ในงานบุญของเฮาเนาะ คบงานม่วนซื่นเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แต่ว่าตอนนี้มันบ่มีคนหรอกพี่น้อง เพราะว่าถ้ารอให้คนหลายเนี่ยกลางคืน เพราะว่ากล้องเฮามันบ่เห็นพี่น้อง มันมัวเนาะ สาวเงินก็บ่ได้ให้ถ่ายพ่อแม่พี่น้องทุกคนได้เบิ่งเนาะ ตอนนี้มันใกล้สิค่ำเลยก็สิพาไปเบิ่งเนาะ แต่ว่าคนสิบ่หลายดอกพี่น้อง มีน้อยๆเดียวเท่านั้นเนาะ ไปเบิ่งไปชมนำกันเลยพ่อแม่พี่น้องที่งานบุญเนาะ เดี๋ยวสาวเงินสิไปถ่ายพ่อแม่พี่น้องทุกคนได้เบิ่ง แล้วสาวเงินสิมาอาบน้ำแล้วจังสิไป ไปโมเนาะพ่อพี่น้อง ไปเบิ่งไปชมกันเลยที่งานบุญเนาะ เฮาสิย่างไปพี่น้องเอ้ย มันก็บ่ไกลพอปานใดเนาะ เฮือนหมู่พี่น้องเอ้ย พ่อหมู่หั้นแหละเนาะ พ่อแบบรุ่นเดียวกับสาวเงินเนาะ เพิ่นได้เสียชีวิตไปแล้วพ่อพี่น้อง แล้วก็เพิ่นก็ได้อันน่ะ มื้อนี้เพิ่นก็ได้แจกเนาะ แจกข้าวพ่อพี่น้องเอ้ย ไปเบิ่งไปชมนำกันเนาะ ที่งานบุญแจกบ้านโคกใหญ่ เมืองอุทุมพร แขวงสะหวันนะเขตของเฮาสิเป็นจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ ครับ หลายคู่หลายคนแหละ เพิ่นว่างานบุญแจกนี่ม่วนเนาะพี่น้องเนาะ มันก็มีคนค้าคนขายแบบคือบุญใหญ่แหละพี่น้องเอ้ย ไปเบิ่งไปชมนำกันเลยพ่อพี่น้อง แต่มันสิบ่ยิ่งใหญ่พอปานใดดอกเนาะ มีคนค้าคนขายเรื่องกุ้งไก่นี่หลายพ่อพี่น้องเอ้ย หลายพอสมควรเนาะ ไปเบิ่งไปชมนำกันพ่อพี่น้อง พ่อพี่น้อง ตอนนี้เฮาก็มาฮอดงานบุญเป็นที่เรียบร้อยเนาะ ก็มีคนบ่หลายดอกพี่น้อง นี่ก็คือวงบานเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นเฮ็ดเอาแยงขังวงบาน มื้อแลงเพิ่นสิมาดึกหมากบาน เธอแม่ค้าขายปิ้งไก่ หมากไม้นะพี่น้องเนาะ
จักควมแล้วเจ้า ใครก็มักกินหมากปิ้งไก่
นี่ก็มีคนขายหลายเนาะพี่น้อง คนหยิบหมากกุ้งไก่นะพี่น้องเนาะ ขายลูกชิ้น คนมาเลาะก็ถือว่าหลายเนาะพี่น้อง
ผ่านไปแล้ว
ยืนได้ ยืนได้บ่ โรตีเนาะพี่น้อง มีคนขาย นี่ก็คือเฮือนบุญเนาะ แต่ว่าบ่มีคนเนาะพี่น้อง มื้อแลงเพิ่นน่ะเพิ่นสิมา ตอนนี้กำลังเพิ่นเลิกเนาะ มีคนค้าคนขายพี่น้อง
เอาไว้อยู่เถอะ มาจะโต
มีแต่กุ้งไก่เนาะพี่น้องเนาะ ประดิษฐ์กุ้งไก่ การคบการงานเบิดคืนพี่น้องเอ้ย
โอ้ย มีแต่เฮาเสีย
ได้ก็ว่าไปนั่นแน่
นี่ก็คนขายนะพี่น้องเนาะ ขายลูกชิ้นเนาะขายตีนไก่พี่น้องขายน้ำเนาะ เมื่อตอนนี้นะพี่น้องในงานเนาะเพิ่นก็ขายพี่น้อง มาขายในงานบุญเนาะก็มีเท่านี้แหละ มีแต่กุ้งไก่เนาะพี่น้องเนาะส่วนหลาย นี่ก็เฮือนเพิ่นอยู่แคมป์ทุ่งนานะพี่น้องเนาะ เฮือนเพิ่นก็อยู่แคมป์ทุ่งนาเนาะในเฮือนบุญแล้วก็มีมื้อแลงเพิ่นได้คนมาหลายเนาะพี่น้อง ข้างในน่ะคือเฮือนบุญเนาะพี่น้องเนาะ โรตีเนาะพี่น้อง มีแต่คนดิดปูไก่เนาะนี่ก็ข้าวต้มขนม ขายเลขเนาะพี่น้องขายเลขก็มี นี่ขายลูกชิ้นเนาะหมักไหม้ คนขายลูกชิ้นก็ถือว่าหลายพอสมควรเนาะพี่น้อง เบิดเท่านี้นะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย นี่ค่ะขายลูกชิ้นเนาะ ขายหมากไหม้ นี่เนาะพี่น้องข้างนี้ก็ คนยังบ่หลาย
อ๋อลูกโป่งค่ะอยู่นี่
คนยังบ่หลายปานใดนะพี่น้อง มื้อแลงพุ้นแหละคนจั่งสิหลายเนาะ โอเคพ่อแม่พี่น้อง สาวเงินก็ขอจบ สาวเงินก็สิเมือเลยเนาะพี่น้องเนาะ งานบุญของเพิ่นก็มีส่ำนี้แหละพ่อแม่พี่น้อง มื้อแลงพุ้นแหละเนาะ คนจั่งสิมาหลายเนาะ นี่ก็เลาะให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนได้เบิ่งเนาะ ในงานบุญพี่น้อง ส่วนหลายกุ้งไก่เนาะพี่น้องเนาะ หลายเนาะ ตอนนี้คนยังบ่หลายเด้อพี่น้อง มาเพิ่นก็เมืออาบน้ำอาบท่าเลยเนาะ จั่งมาใหม่เนาะพี่น้องเนาะ คนเลาะขายเนาะ มื้อแลงนี่คนเต็มเลยแหละ แต่ว่าสาวเงินบ่ได้ถ่ายเบิ่งดอก เพราะว่ามันนั่นน่ะเนาะพี่น้อง มันมืดนะ มันบ่เห็นดอกพี่น้อง กลางคืนเนาะ มาสิมาหาซื้อหมากโมพี่น้อง หมากโมบ่มีซ้ำเนาะ ซื้อหมากโมมากินเนาะ ส่วนหลายมีแต่ลูกชิ้นนะพี่น้อง ลูกชิ้น ปิ้งกอกปิ้งไก่หลายพี่น้อง หมากไม้เนาะ หมากไม้หมากนี่นะ สาวเงินอยากกินหมากโมเนาะ บ่เห็นพี่น้อง มื้อเว็นเห็นเนาะ แต่ว่าบ่ได้ซื้อ โอเคเนาะพ่อพี่น้อง ตอนนี้ใกล้สิค่ำแล้วเนาะพ่อพี่น้อง งานบุญของเฮาก็ ตอนนี้ยังบ่ทันได้มีคนดอกพี่น้องเอ้ย จักหน่อยเพิ่นเมืออาบน้ำอาบในเนาะ แล้วก็เพิ่นได้มาครบงานตลอดซอดแจ้งเนาะพ่อพี่น้อง ก็เพิ่นเอาตู้มานี่เนาะ เพิ่นหาตู้มางานพ่อพี่น้อง จ้างตู้มางานก็ถือว่าใหญ่พอสมควรเนาะ มื้อแลงถือว่าเพิ่นเปิดบึ้มๆ แล้วพ่อพี่น้อง โอเคเนาะพ่อพี่น้อง จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์สาวเงินแหน่เด้อพ่อพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้สาวเงินก็ขอตัวลาไปแล้วเนาะพ่อพี่น้อง สาวเงินสิมาเฮือนนี่เนาะ สาวเงินสิเอาเครื่องไปโม่เนาะพ่อพี่น้อง อาบน้ำอาบใน สาวเงินสิเอาเครื่องไปโม่ โอเคเนาะพ่อพี่น้อง ขอกล่าวคำว่าสบายดี สวัสดี พ้อกันคลิปหน้าเด้อเนาะ